โอ้ยนอ คนบ้านเฮา
สวัสดีค่ะ พบกับหมูตุนทุกวันในรายการร้านบ้านเรารายการที่สนับสนุนให้อุดหนุนคนบ้านเดียวกันนะคะ วันนี้หมูตุนมาอยู่ที่ถนนบ่อแขกค่ะ พามาที่ At Home Apartment นะคะ เดี๋ยวเราจะไปตามหาคนใจดีที่รักบ้านเราอุดหนุนร้านบ้านเรากันนะคะ
ไปข้างในกันเลย รอลูกค้าอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน เดี๋ยวเราซุ่มรอตรงนี้นะคะ เดี๋ยวอาจจะมีคนมาสักคนหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เจอแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ รบกวนแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ชื่อเปิ้ลค่ะ
คุณเปิ้ลคะคุณเปิ้ลเป็นลูกค้าที่นี่ใช้บริการอะไรที่นี่อยู่คะ
ก็เช่ารายเดือนค่ะ
อ๋อแล้วทำไมถึงเลือกใช้บริการที่ At Home Apartment คะ
ก็ที่นี่ก็สะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัย แล้วก็สะอาด
ใจดีรักบ้านเราอุดหนุนร้านบ้านเราแบบนี้ทิพย์เคเบิ้ลทีวีขอมอบของที่ระลึกให้เลยค่ะ โอ้โห ตอนนี้ที่นี่กำลังมีโปรโมชั่นอยู่ด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราไปตามหาเจ้าของกิจการก่อนดีกว่าค่ะ ไปทางด้านนู้นกันเลย เจอแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ รบกวนแนะนำตัวนิดนึงค่ะ
ค่ะ ก็ชื่ออารีรัตน์สาลีงามนะคะ ชื่อเล่นชื่อแอมค่ะ
คุณแอมคะ ที่นี่เนี่ยเรามีบริการด้านไหนบ้างคะ
ก็ที่นี่เราเป็นบริการห้องพักนะคะ แต่เป็นรายเดือนนะคะ
จุดเด่นของ At Home Apartment ที่เรียกได้ว่าโหโดดเด่นที่สุดเลยเนี่ยอยู่ตรงไหนคะ
ก็จะเป็นเน้นเรื่องความสะอาดนะคะ แล้วก็ความสะดวกความปลอดภัยที่นี่จะค่อนข้างเป็นหลักอะค่ะ เราจะเน้นว่าพื้น ภายในอะค่ะจะต้องสะอาดทั้งหมด เพื่อที่จะให้ลูกค้ารู้สึกว่าที่นี่มันสะอาดจริงๆอะค่ะ ช่วงนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะ ถ้าเกิดลูกค้าเข้ามาทำสัญญากับเรา1ปีอะค่ะ เดือนสุดท้ายอะค่ะ เราจะฟรีให้1เดือนนะคะ
อยู่ฟรีเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าหากว่าลูกค้าสนใจค่ะ อยากจะมาใช้บริการที่ At Home Apartment นะคะคุณแอม ลูกค้าจะเดินทางมาได้เส้นทางไหนบ้างคะ
ก็จะมีทางเข้า2ทางนะคะ จะมีทางด้านหน้า คืออพาร์ตเมนต์ at home apartment เนี่ยค่ะ อยู่ถนนเจริญสุขนะคะ อยู่ตรงข้ามกับ บิ๊กซีอะค่ะ ด้านหลังติดอยู่กับธนาคารกรุงไทยนะคะ หรือว่าเข้ามาทางเส้นถนนบอแขกก็ได้ค่ะ ก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรนะคะ 055 713 599 ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมค่ะอย่างนี้ต้องรีบมาแล้วนะคะ เพราะว่าได้อยู่ฟรี1เดือนด้วยนะคะสนอกสนใจก็สามารถแวะมาได้ค่ะอพาร์ตเมนต์ที่สงบเงียบนะคะ แล้วก็มีความปลอดภัยมีความสะอาดแบบนี้ต้องที่ At Home Apartment ค่ะ อย่าลืมนะคะ รักบ้านเราต้องอุดหนุนร้านบ้านเราค่ะ วันนี้หมูตุ๋นกับคุณแอมคงจะต้องขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ทางทิพย์เคเบิลทีวีเหมือนเดิมวันนี้สวัสดีค่ะ
I like this place because there is an actual kitchen area. It's spacious. The staff are very friendly and wonderful. คนทำงานที่นี่เป็นมิตรมากเลยครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่อยากชมรายการร้านบ้านเราย้อนหลังนะคะ สามารถติดตามได้ในแฟนเพจร้านบ้านเราทาง Facebook ค่ะ รวมทั้งคุณผู้ชมที่อยากจะนำเสนอ DIY ในแบบของตัวเอง อยากแนะนำร้านค้าในจังหวัดกำแพงเพชร หรืออยากจะให้หมูตุ๋นนำเรื่องอะไรมานำเสนอนะคะ ก็สามารถไปแจ้งกันได้ในแฟนเพจร้านบ้านเราค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์เพจด้วยนะคะ